ฟังลำเพลินละมันสะเวินหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเวินหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเวินหัวใจ ฟังลำเพลินละมันสะเวิน
สายล่า
หัวใจ
ข่าวหมอลำ
พี่น้องให้ผมพักจังหน่อยนะครับจังสิยามทางไหนคนหลายแห้ง กว่าจะเดินออกมาได้คนเยอะมาก คนเยอะมาก
ไม่จำมันจีนด้วยไม่ได้ตอนนั้นที่โอนให้ จำได้ไหมหนูน้ำมันเจี๊ยบ
อ๋อ จำได้แล้ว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 
มีอันนี้ไลน์ไหมมันจะโอนให้จำไม่ได้ไง
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศการเปิดหัว แล้วมาเกี่ยวอะไรกัน กับ ภาพประวัติศาสตร์ <laughs> จะไม่ให้เกี่ยวได้ไงนะครับ หมอชิดสอง ปิดตำนาน <laughs> ปิดตำนาน ปิดตำนานเพราะอะไร เพราะโดนสั่ง จากสำนักงานเขตจตุจักร ก็ เป็นการร้องเรียนเกี่ยวกับการใช้เสียง ตอนแรก สายล่านึกว่า เป็นเพราะหมอลำ <laughs> ไม่ใช่ ห้ามคือทุกอย่าง มหรสพวงมหลุงมโหรีอะไรทุกอย่าง หนังลิกงลิเกอะไรห้ามหมดสิ่งที่ใช้เสียงคือห้าม นั่นคือเป็นการ ร้องเรียนของ ชาวบ้านในละแวกนั้น ว่าเป็นการรบกวนการพักผ่อน ก็ โอเค อันนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาครับสำหรับ คนที่เขาต้องการพักผ่อน ปิดก็คือปิด ไม่เป็นไรนะครับอันนี้มีเสียงรบกวนหน่อย มีเสียงรถดินขออภัยด้วยมีรถดินช่วงนี้ บ้านสายล่าเขาขุดสระมีรถวิ่งเข้าออกรบกวนนิดๆหน่อยๆ ปิดบ้านแล้วก็ยังได้ยิน ครับมาเข้าเข้าเรื่องกันต่อ ถึงจะปิดปิดไปแล้ว แต่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราไปสร้างประวัติศาสตร์เป็นหมอลำคณะแรก ที่สร้าง เงินล้านให้กับ ผู้จัด ผู้จัด คืนวันนั้น น่าจะรู้ว่าเป็นใครเป็นงานของใคร ไม่ใช่ของเสียแกะ ไม่ใช่ของกำนันแกะ เป็นของ ป่าช่วยพาม่วน เจหลีพาเพลิน อายะ ร้านแตก ยิ้มกิ่มลูกสาวป่าช่วยงานนั้นเมื่อสองเดือนที่แล้ว อุ๋งอิ๋ง สร้าง แรงกระเพื่อม เป็นแม่เหล็กดึงดูดแฟนคลับ เอฟ ซี ล้นหลามจนล้นออกไปข้างนอกคนเยอะจริงๆ สายล่าเคยทำทำคลิปไปแล้วคลิปหนึ่ง เมื่อ ช่วงนั้น เป็นภาพบรรยากาศที่อะไรที่ สุดยอดฝรั่งฝรั่งนี่ เต้นกันโอ้โห ฝรั่งก็ฟังหมอลำเป็นเด้อ <laughs> นี่แหละครับ สายล่าเลย ขึ้นหัวข้อ ปิดตำนานภาพประวัติศาสตร์ มันต้องสมน้ำสมเนื้อกับ ธิดาลำเพลินเงินล้านของเรา ภาพประวัติศาสตร์ที่ไม่มีหมอลำวงไหน ทำได้ ต้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงเดียว <laughs> อันนี้ ไม่ได้อวยแต่มันเป็นเรื่องจริง ทุกคณะ ก็ปังเหมือนกันแต่ไม่เท่า ไม่เท่าสาวน้อย ไม่เท่าอุ๋งอิ๋ง ครับ เป็นเป็นสนาม ในภาคกลางของเมืองหลวง ที่ ที่เป็นสนามหนึ่ง ที่ ทั่วคนทั่วทุกสารทิศที่จะต้องมารวมกันอยู่ที่นั่น ก็ไม่ใช่ว่าจะหมอชิดจะอันนี้นะถ้าขยับมาเนี่ยวันนี้เนี่ยอยู่ที่ ข้างปตทนวนครนี่นี่เป็นสนาม เขาเรียกว่า สนามเจ้าบ้านของสาวน้อยเลย เพราะอยู่ที่นี่ฐานแฟนคลับเยอะนวนครนี่ แต่อันนี้มันมาข้างนอกแล้วมาทางคลองหลวงปทุมธานี ออกมาทางโซนข้างนอกแล้ว ก็ ไม่มีไม่น่าจะมีปัญหาถึงแฟดก็จะเยอะแต่แถวนั้นคือรู้ใจกัน คนอีสาน <laughs> อีสานบ้านเฮาหลายอยู่นั่นน่ะ เข้าใจ นั่นแหละครับ ดังขนาดไหนยิ่งดี <laughs> สุดยอด วันนี้คนอายะแน่นอนอยู่ที่นวนคร ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วหมอชิดสองคืองดการใช้เสียง ด้วยการร้องเรียนของชาวบ้านเขา ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่แต่หมอลำทุกอย่างหนังลิเก อะไรสารพัด พวกที่สร้างความบันเทิง แล้วมีมีเสียงนั่นแหละครับ ไม่ใช่หมอลำเราไปสร้างความรำคาญให้เขาไม่ใช่นะครับทุกอย่างระงับหมดที่ใช้เสียง เราก็กลับมาฟังบ้านเราแล้วก็อยู่ที่จังหวัดใกล้เคียง อยู่รอบนอกก็มีแถวบางปูแถวนี้ก็ไปดูได้ ไปชมกันไป เสด็จกันได้ เพราะว่า สาวน้อยปูทางมาอย่างสุดยอดแล้วครับสองแม่ไม่ใช่สองพ่อลูกเขา ตอนนี้ซุปตา พ่อก็เป็นซุปตาใหญ่ ลูกก็เป็นซุปตาน้อย เป็นไงครับเราวันเนี้ย ขึ้นชาร์ตติดอันดับ หนึ่งแล้วครับ บอสโจของเรา ยืนหนึ่งคือเขา ยืนเมาคืออ้ายติดหนึ่งของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่ง ของ ขึ้นใหญ่อยู่ในเมืองหลวง ขึ้นอันดับหนึ่งของประเทศเป็นที่เรียบร้อย รองลงมาคือลูกสาว <laughs> ไม่เป็นไรพ่อลูกเขาจะขึ้นลงด้วยกันแต่ของลูกเขาเป็นระดับโลกแล้วของคุณพ่อยังอยู่ใน ระดับประเทศไม่เป็นไรก็เป็นพ่อลูกคู่ฝัน คู่บารมีกัน เอฟ ซี สาวน้อย ต่างปลื้ม ปลื้มกันทุกคน ยิ่งพรุ่งนี้ยิ่งปลื้มที่บอสโพสต์ไปเมื่อวาน ว่าวันนี้จะมีข่าวดี บอสก็ โพสต์มาอีกเมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว ว่า วันที่สิบพรุ่งนี้ แขกรับเชิญศิลปินรับเชิญ เพชรสารัตน์ และก็ มอสคำหมากบิน ศิลปินดังทั้งนั้น เอาไว้ ไปชมกันใครอยากเข้าไปก็ไปดูในไลฟ์กลุ่มปิด เป็นอะไรที่ เป็นข่าวที่ ที่ดีอ่ะ ได้ฟังตอนแรกข่าวหมอชิดอันนั้นเป็นเรื่องเรื่องที่เศร้าหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไร มันไม่ใช่สาเหตุมาจากหมอลำเรา ทุกคณะทุกแขนง ทุกประเภททุกอย่าง <laughs> ครับ วันนี้ นวนคร ใครอยู่ใกล้ก็ ไปครับอายะแน่นอนสนามนี้คือเป็นสนามของสาวน้อยอยู่แล้ว วันนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากครับมาพูดคุยกัน เดี๋ยวดองข่าวไว้นานเดี๋ยวจะว่าเป็นข่าวข่าวนึ่ง <laughs> ถ้าเก็บไว้ก็จะเสียก็เลยเอามานึ่งแล้วเอามาพูดอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องเป็นข่าวสดนี่ ต้องทำเหมือนเขา ครับ ไปชมบรรยากาศก่อนจากลากัน นิดๆหน่อยๆเป็นภาพไฮไลท์ จากสนามประวัติศาสตร์หมอชิดสองฝรั่งฝรั่ง เต้นกันเนี่ย ระเบิดเถิดเทิง แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ให้น้องคุณพี่ไม่เคยในบ้านให้น้องคุณพี่น้องเจ้าแบบนี้น้องเจ้าแบบนี้หัวสีว่าจอเขามองขอให้เป็นโสดเขามองขอให้เป็นโสดสาธุที่โกศลทาแน่แม่จากนั้นจะตามหัวเจ้าแค่จากนั้นจะตามหัวเจ้าแค่ไม่จริงแน่แม่อย่าเป็นแฟนใครรู้ไหมว่ามันตังตึงตึงป้อยรู้ไหมว่ามันตังตึงตึงนับสองนับหนึ่งโลเด้อหัวใจอย่าได้ลงแสหัวใจอย่าได้ลงแสหัวใจหัวใจหัวใจจะมีไปเลี้ยงบ่ไม้น้ำเจ้าก็ตั้งตัวล้นทวนไม่น้ำเจ้าก็ตั้งต่อล้นทวนไอ้มาบ้านคือตัวในเดินใจยาวเมินเป็นหัวเพินก็น้อยอยากเชิญไปทางสาวน้ำที่น้องมันก็ยังเชิญแอบเสียวใจอยากจะมองเธอ เป็นผู้พันเป็นบ่อยตัวหัวใจ ที่ผู้ใหญ่มาใครใครบ่